สวัสดีนะนักเรียนทุกคน และคนชอบ Demon Slayer นะทุกคน วันนี้เราจะมีเรื่องจะมาประกาศกันนะครับ ผนังรั่วปะครับเนี่ย ไม่น่าจะมีนะเพื่อน ก็วันนี้นะครับเราเนี่ยจะไปปรากฏตัวในโลกกัน แล้วเราเนี่ยก็ในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปโลกเลยอย่าสปุตนิกบริสกบริกะในการไปโลกนะครับ เราดูนะครับส่วนไอ้สองตัวฮะอะไรอะ โอเคนะครับ เราจะไปกันแค่ผมกับน้องสาวนะครับเพราะไอ้สองตัวที่เหลือเนี่ยมันไม่มีประโยชน์สำหรับความกลัวและก็ความหัวเราะนะครับ เจอกันที่โลกนะครับ นะครับ ไปเลยไหมครับพี่ไปเลยไปเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ซูซูเมะ เนสโกะ ฮะ อ๋อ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 เข้าใจแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเข้าไปในเมืองก่อนนะ หาของกิน นะ ฮะใครเนี่ย สวัสดีครับ คนขายของใช่ไหมครับ คนขายของใช่ไหมครับผม จะเอาอะไรเหรอ อ๋อ ผมเอาเลสองห่อนะครับ เอาให้น้องสาวด้วย เจ้าอยากได้เลใช่ไหมล่ะ ได้ครับ ขอสองถุงนะครับ ฉันขายแพงนะ เพราะว่ายุคนี้มันยากจน นี่มันกินเลือดนี่ แถวนี้น่าจะมีอสูร เจ้าต้องจ่ายด้วยเลือดของเจ้า อยากได้ใช่ไหม เอาไป เฮ้ยทำไมไม่โดน เฮ้ย เฮ้ย บอกว่าจะเอาเลไม่ใช่ยาคุเข้าใจไหมเนี่ย เฮ้ยอสูรเขาขายของ อะไรกันเนี่ย <laughs> บ้าจริงทำไมมันไม่เข้าเนี่ย เฮ้ย เราทำช่วย ทำไมกัน ทำไมตัวมันแข็งแกร่งมาโลกมนุษย์แล้วก็ยัง ก็ ใช้ท่าไม้ตาย บาวาลี เฮ้ย น้ำ ยาคูนี่ก็น้ำแต่ทำไม น้ำเนี่ยมันแข็งแกร่งกว่ากันเลยจะไม่ยอมหรอก ยาคูเพิ่มพลัง มันอสูร มันอสูรโลหิต ก็ไปตายกันทั้งคู่เลยป้า เอ้าไม่มีเลมีแต่ยาคุ จำได้ครอบครัวเราก็ชอบกินยาคุ ตั้งแต่เด็กจนโตทุกคนก็กินยาคุรวมถึงฉันด้วย ยาคุ เอาไปฝากครอบครัวเจ้าด้วย ไปเราเดี๋ยวจะไปไหว้หลุมศพกัน ไปเนสโกะไปกันเถอะ ไปกันแล้วไปกลับไปบ้านกันไปคารวะพ่อแม่นะ ไปกันเถอะเร็วๆนะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปซื้อของให้เดี๋ยวก็กินเลยแหละ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยหนักเหลือเกินน้องสาวเอ้ยเลิกขยายร่างได้แล้ว โอเคไปกันเถอะ